แต่ไม่ใช่แค่รถยนต์หรูเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมนี้ รถยนต์ที่เน้นสมรรถนะสูงอย่างรถแข่งแรลลี่ หรือรถออฟโรดเองก็ต้องพึ่งพาโช้คอัพที่แข็งแกร่งและทนทานเป็นพิเศษ คุณลองจินตนาการถึงรถแข่งแรลลี่ ที่ต้องวิ่งผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินกรวดและโคลนด้วยความเร็วสูง โช้คอัพของรถเหล่านี้ต้องรับแรงกระแทกมหาศาลครั้งแล้วครั้ง ครั้งแล้ว หากไม่มีโช้คอัพที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ รถคันนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมได้ และอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ เลยทีเดียว หรือจะเป็นรถกระบะออฟโรดที่ต้องบุกตะลุยไปในป่าเขาลำเนาไพรขึ้นเนินลงห้วย โช้คอัพคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้รถสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ด้วยความปลอดภัย และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญ โช้คอัพที่ถูก ออกแบบมาอย่างดีจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อย่างมหาศาล มันช่วยลดโอกาสที่รถจะเสียการควบคุม ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นการหักหลบสิ่งกีดขวาง หรือการเบรกกระทันหัน โช้คอัพที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้ยางรถยนต์สัมผัสกับพื้นถนนได้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้การยึดกับถนนดีขึ้น และและนี้เรในระยะการเบรกลงได้อีกด้วย นี่คือความสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญของความปลอดภัยในทุกการเดินทาง แต่ไม่ใช่แค่รถยนต์หรูเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมนี้ รถยนต์ที่เน้นสมรรถนะสูงอย่างรถแข่งแรลลี่ หรือรถออฟโรดเองก็ต้องพึ่งพาโช้คอัพที่แข็งแกร่งและทนทานเป็นพิเศษ คุณลองจินตนาการถึงรถแข่งแรลลี่ ที่ต้องวิ่งผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินกรวดและโคลน ด้วยความเร็วสูง โช้คอัพของรถเหล่านี้ต้องรับแรงกระแทกมหาศาลครั้งแล้ว ครั้งเล่า หากไม่มีโช้คอัพที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ รถคันนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมได้ และอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ เลยทีเดียว หรือจะเป็นรถกระบะออฟโรดที่ต้องบุกตะลุยไปในป่าเขาลำเนาไพรขึ้นเนิน